เอ้ย Benefit about to board ไว้ ก็อยู่กับ Benefit the Gang นะฮะ กำลัง รอเครื่องไป ดอนอะดอนอะไรวะ ดอนสัก ดอนสัก พูล่าไปทั้งแก๊งนะฮะเราใน full team ไปเจอกัน
33, 24 to 33, please board now.
เล่นควยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรมึงอ่ะ
โตกันแล้วนะ
เฮ้ยขอตังค์ไปกินเดลิควีนหน่อยดิ
ไม่มีมึงไปเอาดิ
กูบล็อกนี่
เพิ่งบอกว่าซื้อ256
ไปทำอะไรพวกมึงอ่ะโชว์ใครวะ
เหี้ยได้
เย้ถึงกรุงเทพแล้วครับ แล้วก็ดีเลยนะ ไม่มีดีเจนะ มีอะไรก็มีเพย์นะ Yo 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 BK bro ปูลาโอเคครับวันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนๆแบบครบองค์นะ ผมอยู่แบบครบองค์นะมาแล้วยาวคนนี้นะ เนี่ย Benefit มาครบแก๊งนะครับ
เอาไม่ได้มาครับ
มาครบองค์นะฮะ
ครบองค์ประชุมครับ
เดี๋ยวผมไม่ตัดนะเพื่อน
รอฟังเพลงใหม่เพื่อนผม
ๆไม่ดังให้ตบ นี่ครับเพื่อนผมนะฮะ แต่ว่าทรงงานอย่างหนักนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ใน Benefit Vlog นะเพื่อนๆนี่ มาแก๊งอยู่ไอจีนะ no shorty นะ มาให้ครบนะครบองค์นะ ก็คือผมมาหิวข้าวที่เฮียแล้วนะครับ แบบว่าเมื่อคืนผมก็นอนน้อยนะข้าวแก๊งผมอะ แต่ละคนอะก็นอนกันไม่ค่อยเต็มนะ แต่ว่าก็คือ พูดไม่รู้เรื่องแล้วหิวข้าวอะไปกิน ส้มตำ
เป็นพริกแกงมองมึงเคยยังมาชีดแรง มึงเล่นดีๆแมนเล่นกันบนเลนมึงโดนยิง
โอ้รับกันมาหน้าเออเบิ้ลนะฮะ ถึงกันหมดแล้ว คืนนี้เป็นไงเดี๋ยวดู โอ้ โอเคนะครับโอเคนะครับ แต่ว่า หาอะไรกินหลังครับเออเบิ้ลนะครับ เต็มระบบกันทุกคนนะครับ
เฉยๆข้าวสารนะ
เฮ้ยไม่ไปเฮียก็ตอนนี้อยู่ในช่วงแต่งตัวครับ ผมจะพาอาหวังสองคนไป บีมนะวันนี้ อาหวังแบบว่าอยากรู้ว่า เอกมัยทองหล่อเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวเราจะไปเยาวราชหาแดกกัน อาหวังคนนี้พอดพังกันแล้วนะครับน่ายืมของผมวันนี้ โอเคครับครับตอนนี้ก็อยู่บนแท็กซี่นะครับกำลังไปเยาวราช มาเอาแก๊งอาหวังนะ เดี๋ยวจะไปกินก๋วยจั๊บกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันต่อ
ไปกินขนมปัง
โม้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงรีบแดกจังวะไอ้เหี้ย มากับอาหวังเนี่ย ที่ไหนวะ โดนบีบไปเฮ้ย นี่ครับพาอาหวังมากินเกี๊ยวซ่านะครับ กินแบบว่าร้านเมื่อกี้แบบว่าไม่ผ่านนะคือรสชาติดีแต่ว่า location แม่งเหี้ยไปหน่อยแบบนั่งกินแล้วแม่งคนมายืนบีบไม่โอเคนะมากินเกี๊ยวซ่ากันต่อโอเค ผมจะบอกว่าผมจะมาตอบคำถามนี้นะครับว่าทำไมเราไม่ไปเดินแดกหน้าร้านนะครับคนแม่งเยอะอุบาทไอ้เหี้ย นี่มัน toxic city นะครับต้องมาหาที่แดกที่อื่น toxic ก็ เอาหวังสามคนนะมัน มาซิปโซจูหน้าเซเว่นก่อนนะครับเพื่อ ความมันในคืนนี้รอ B the boss นะครับเพิ่งปล่อยอัลบั้มมาไปฟังกันได้ เวลาศิลปินนะแต่ว่าเขายังไม่ pull up มา
ไม่ตอนแรกชวนมาแล้ว
เวลาศิลปินก็คือมาสายนะครับ
ไม่ยอมมา
เวลาศิลปินก็คือมาสายนะ ติดตามได้คืนนี้ไปบีมันว่าจะมันแค่ไหนดีเลยมาแล้วนี่โอ้ แม่เวลาศิลปิน
มันพี่มาในทองหล่ออยู่
มองในเวลาศิลปินนี่เวลาศิลปินนี่ you know เวลาศิลปิน เราอ่ะไม่ได้โบกนะแต่ว่า เราเดิน feel แบบว่าแถบเขาเดินไปแบบ เดินแบบแก๊งๆนะกำลังจะเดินไปบีม รถชนพ่ออ่ะ นี่คลิปนี้นี่อยู่ใน Toxic City นะผังเมืองนะเมืองผังนะ ก็คือพวกผมเดินมากิโลครึ่งได้มั้ง ยังไม่ถึงบีมเลย แต่ว่าทุกคนอ่ะแม่งเต็มหมดแล้วนะ แปลว่าเต็มตึกนะแปลว่า
ก็ไม่ทุกคนเท่าไหร่นะ
คือผมเต็มอยู่คนเดียวนะเพราะว่าผมว่า วันนี้เต็มจัด เพราะมันชัวร์ก็และแล้วนะก็มาถึงบีมจนได้นะ แต่ว่าตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งนะ เข้าแบบว่าพูลอบแต่ว่าเต็มๆนะ โอเคผมไม่อยากจะ fake นะแต่ว่าคลิปนี้ถ่ายจาก iPhone 14 256 กิกนะ ผมอ่ะไม่รู้จะ fake อะไรแล้วนะ นี่แหวนผมก็ซื้อมาจาก LA นะเพื่อนๆนี่อยู่กับจีนะเพื่อนผมไปเกเชอร์นะแต่มันไม่ได้เป็นเกเวอร์นะ ไอ้เหี้ย มันมีกบชื่อว่าเกเวอร์นะ ไอ้เหี้ยมันชอบไปดูหนังที่แบบว่าเมเจอร์นะ ไอ้สัตว์
Baby I'm grinding on tonight และฉันยังบ่รู้ว่าจะยังมีใจ แต่ยังไงคืนนี้ผมก็คงต้องไป You're not my girl เธอก็ คงเข้าใจ
โอเค แต่ว่าตอนนี้ก็ตี 2นะ เพิ่งออกมาจากบีม คือ ไม่ได้เมาอะไรหรอกง่วงสัสๆเพราะว่าผมมาตื่นเช้ามาเมื่อเช้า
ง่วงแล้ว
ใช่แล้วผมก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับไปนอนแล้วไม่มีอะไรคืนนี้แบบว่าชิวๆคำๆ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมครับเพื่อน โอเคตอนนี้เราว่ายังคงอยู่ใน Toxic City นะ แล้วว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่อะไรนั่งรถนั่งแท็กซี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้ว Toxic City นะแบบว่าเมาๆ100นะ แล้วบีบนะเปิดเพลงเหงาปากไปนะโอเค ผมมาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะผมง่วงนอนมาเนี่ยโอเคก็ผมก็พาเพื่อนมากินข้าวนะครับหลังจากที่เพิ่งตื่นนะแล้วก็ เขา ชินนะครับเลือกที่จะดื่มนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็ปั๊มเลือกที่จะ กินน้ำอัดลมนะฮะ ไม่รักษาสุขภาพเลยนะเพื่อน
แก๊งกูมีแต่วินวินวินมึงพูดแล้วไม่ทำ